คืออะไรครับ
unbox จรวดลม
จรวดลมไหนโยชิขอดูหน่อยดิ
มา เดี๋ยวให้อานะช่วยแกะ
โอ้โห
YoshiMiyu Channel
วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
นี่
คืออะไรครับ
unbox จรวดลม
จรวดลมไหนโยชิขอดูหน่อยดิ
มา เดี๋ยวให้อานะช่วยแกะ
โอ้โห มันเหมือนจรวดเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าที่ใส่น้ำอ่ะ
ไม่เหมือนอันนี้พุ่งไปเลย
พุ่งไปเลยเหรอพร้อมไหมลูก
มาทางนี้เร็ว
พร้อมเย่ก่อนเร็วเย่โอเคไปหาลุงลุงดิ
มาเลยช่วยกันแกะเร็ว
อันนี้นะคะเดี๋ยวพ่อประกอบให้ดูนะลูก
ดูนี่มาโยชิมา
ว้าวอุปกรณ์เยอะจัง
พ่อต่อแบบไม่ต้องดู
นี่นะคะ ไม่ต้องดูอีกแล้วเหรอพ่อยิ้มกำลังจะต่อให้น้องโยชินะคะ
ใช่ครับ
นี่เราสั่งจากที่ไหนมา
อ๋อ
แอปส้ม
Shopee บอกไปเลยส้มแซ่บ Shopee
ช้อปปี้ อันละกี่บาท
ไม่รู้สองอันนี้มัน150กว่าบาทน่าจะอันละ 70กว่าบาท
สองอันแล้วเฮ้ยอ๋อ
นี่ไงเสร็จแล้ว
งานง่ายๆ
แค่นี้นะ
ดูดิดูดิไอ้ต่อไม่เป็น
เดี๋ยวไทยรัฐหน่อยเดี๋ยวลมรั่วสายลมสาย
ดูโยชิดูนะ
อ๋อใช้ลม
นี่สำรานเอานี่ใส่ก่อน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กระทืบกระทืบ
อ่ะ
หนึ่งสอง
ดูนะ แค่นี้เหรอ
แล้วมันต้องมี
อ่ะขออีกทีนึงขออีกที
กระทืบแรงๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
หนึ่ง
กระโดดเหยียบเลย
กระโดด
นี่ไงได้ป่ะได้ป่ะอ่ะโยชิโยชิ
โอ้ยคนอีสานทำช้าเนาะ
อ่ะมิว
กระทืบ
โอ้ยสนุกว่ะสนุกว่ะ
เอา
มีไฟด้วย
เ
เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบแล้วมิว
แรงๆกระโดดเหยียบ
มันตั้งทิศทางได้นะมันตั้งทิศทางได้นะ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าแข่งกันว่าใครจะได้ไกลกว่ากันดีกว่า
ดูพ่อดูพ่อ
ดูพ่อหน่อยดูพ่อหน่อย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
พ่อหายไปแล้ว
มึงทำไมเนี่ย
ดูพ่อดูพ่อ
นึกว่าค้างต้นตะขบไปแล้ว
โยชิดูพ่อ
ดูพ่อ
ดูพ่อดูพ่อ
ไกลนู่นนู่นเดี๋ยวชีไม่เก็บอ่ะ เดี๋ยวเหมือนพ่อมันอยากเล่นเองไงก็ไม่รู้
แบบนี้นะแบบนี้วิโย
นี่ไม่ต้องมารอเก็บอีกอันหนึ่งนะเหยียบไปเหยียบไป
อ่ะไม่อยู่เหยียบ
แรงแรงแรง
โอ้
แรงนี่ลูกเหยียบ
ขอเหยียบบ้างดิรู้สึกอยากเหยียบบ้างอ่ะ
กระทืบเลยโดดกระทืบโดดกระทืบ
เฮ้ย
เอามาเร็ว
ใส่เร็ว
ยิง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 โดดโดด
สนุกว่ะสนุกว่ะ
ปุ้ง
เสียบให้
เร็วเร็วเร็ว
อยู่สนุกอยู่
เหยียบแล้วเหยียบเหยียบเหยียบ
ทึบทึบทึบโอ้ปุ้ง
โอ้นี่ลุงก็ทำงานกันดีมากนะช่วยกันเก็บนะคะ
โดดปุ้ง
ไกล ไกลไกล
โดน
เอาโยชิเร็วโยชิ
ไม่เอาอันนั้นมัน โดด
เอามิวมิวเร็ว
โอ้โหเป็นโคตรไก่ไอ้อ้วน
เออ
หนึ่งสอง
70 บาทนี่ก็สนุกเหมือนกันนะของเด็กๆนะ
มัน
นี่นะโอ้โหเดี๋ยว รู้สึกคัน
เห็นแล้วมัน
เ
ห็นแล้วมันขอเคลียร์
คันอยากแล้วเกิน
มันอยาก
รอมานานแล้ว
แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่า
มาดิ
มาดิเอาเดี๋ยว
มาดิมาดิ
อะไรนะ
เอาเชียร์
ให้ลุงบ้างให้ลุงบ้าง
ให้ลุงทีหนึ่ง
ให้ลุงทีหนึ่งกับพ่อทีหนึ่ง ว้ายลุงชาติชนะ
แค่นี้
เก็บแล้ว
ไอ้ยิ้มมาแค่นี้แล้วโอ้ตายแล้วยังไม่ถึง9เลย
ปุ้ม โอ้ยไงเป็นไงล่ะ
ตัว
ฮะ
โยชิแม่ก็อยากเล่นบ้างอะ โยชิไปถือกล้องให้แม่ป่ะ
ชี้ไปถือกล้อง
ไม่อยู่แม่ขอเล่นบ้างไม่อยู่ไปเอาให้แม่อุ้ยมันมีไฟด้วยนะ
มีไฟ
อ่ะไม่อยู่ไฟ
บ้านเราอะไรดูเหนื่อยยังไง เร็ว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 
ทางนี้รถพิชาติประจำเลย
ใช่ใช่ ทำไมจุดกดร้อยจังอะ
รีบรีบกลัวลูกแย่ง
เป็นไงชี้สนุกไหม
เขาใส่เองไปละ
นี่
ให้ลูกเล่นไปอ่ะ
โอ้โห โดนพ่อ อ่ะโยชิอ่ะเร็วกระโดด โอ้โห
โยชิ
สุดยอดเลยเหรอลูก
แม่ขอทีนึงแม่ขอทีนึงง่าย
หนึ่งโอ้โหโคตรแรงเลย
พังอ่ะ เฮ้ยสนุกอ่ะ
สนุกไหม
ไปหาซื้อมาให้
ไปหาซื้อมา
มันแบบว่าสนุกดี
ไม่อันตรายด้วย
อะไรนะ
เป็นโฟมไม่อันตรายเป็นโฟมใช่แรงดันพอดีพอเหมาะมันจะมีรุ่นที่เป็นคนโตเล่นก็แบบอัดลมอ่ะประมาณโห15 บาร์เงี้ย15 ปอนด์อ่ะคือไปแบบไปเป็น100 เมตรอ่ะที่เขาแข่งกันอ่ะก็คือจุดหลังบ้านนู่นอ่ะนู่นอ่ะ
อันนี้ก็แบบจำลองมา
ใช่อันนี้ก็คือให้เด็กเล่นไม่อันตราย
อ่ะมิยูโชว์หน่อยเร็วโอ้โหอ่ะมิยูโชว์หน่อยเร็ว
มิยูมิยู
เฮ้ยให้เด็กเล่น
เจ็บไปทั้งหัวใจ
ไอ้เย็บให้เด็กเล่นแต่ทำไมผู้ใหญ่อยาก
ผู้ใหญ่ก็คันมือคันไม้เหมือนกัน ไหนลุงสำราญแล้วจะอยากเล่นนะน่ะ
มาดิ
มาดิเอาลองทีนึงอะ โยชิให้ลุง หลุดแล้ว
อันนี้หลุดอันนี้หลุดมาเดี๋ยวพ่อซ่อมให้ โธ่
อันนี้คือมันเป็นไง
จริงๆอันเนี้ยจริงๆมันเอาไว้ให้สร้างเกิดเสียงเวลาวิ่งไปมันจะปะทะลมใช่ป่ะมันดัง
ไอ้เหี้ยถ้ารูไม่มีอยู่อ่ะ มันก็แรงดันไม่พอที่จะ
ไม่มันทะลุตัวนี้ไม่มีอะไรนะมันต้องปะทะกับอากาศ
ไม่ใช่แล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะเพราะว่ารูมันลมมันใหญ่เกินไปไง
ไม่ใช่มันไม่ไปเพราะว่าลมมันออกนี่ไง
ก็ใช่ไงก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้จรวดวิ่งไง
เป็นส่วนหนึ่งด้วยใช่แล้วเขาก็ทำให้สร้างให้เกิดเสียงลมด้วยเวลาวิ่งผ่านอ่ะเงี้ยจะดังเงี้ย
เออ ใช่ อืม ก็รูมันถ้ารูมันใหญ่มันก็ไม่ไปถ้ารูเล็กมันก็ทำให้เกิดเสียง
ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่มีรูไม่มีอะไร
อ๋อมันแค่ลมปะทะเฉย
ลมเกิดเสียง จากงี้วิ่ง
แต่อันเนี้ยต้องมีเพราะว่าตรงเนี้ยไม่มีรูเลยข้างในอ่ะ
ใช่เพราะงั้นมันไม่มีรูออก สนุกกันไหมครับเด็กๆชอบไหมครับ
มัน ทำไมรอปิ้วเลย
เออรอปิ้วเลย
ไอโยชิบอกเพื่อนๆสิว่าสนุกไหมลูก
เพื่อนๆสนุกไหม
หนูว่าสนุกไหม
<laughs> โยชิสนุกมากเลย
กดแชร์กด subscribe นะ
กด subscribe นะ
โอ้ ยรีบปิดคลิปแล้วเหรอ
โอเคกด subscribe นะ
ให้ช่องอะไรลูก
ช่อง boyoshi
ใช
เฮ้ย YoshiMiyu
่
yoshimiyu Channel
สวัสดีครับสวยๆด้วยลูก
สวัสดีครับ
ขอทีนี้ นี่บอกว่าเพื่อน ไอคนพี่เลนมาแล้วโอ้ยเก่งเนาะใส่เองได้ด้วยเอาละเข้าหน้ากูแน่เมืองพัว
บ๊ายบายสวัสดีครับ ปิ๊ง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 จุ๊บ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 โอ้ยสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับก้มสวยๆสวัสดีครับ
จะเหลือหายไปไหนพ่อ
เขินเขิน
จุ๊บใส่ก็